เพิ่งรู้ตอนอ่านนิยายว่าทำไมอาจารย์ใหญ่แห่งสำนักเจียหนานหมังเทียนฉือถึงได้ปล่อยสถาบันทิ้งร้างเหมือนบ้านผีสิงในตอนล่าสุดของสัประยุทธ์ทะลุฟ้าเซียวเหยียนหลุดเข้าไปในสสายฟ้าสุญญตะแล้วเจอกับชายลึกลับคนหนึ่งโดยบังเอิญใช่แล้วนั่นคือหมังเทียนฉือแต่ทั้งคู่ยังไม่รู้จักกันตอนนั้นจนกระทั่งในงานพิธีบรรลุนิติภาวะของสวินเอ๋อที่เหล่าตระกูลใหญ่ระดับพระเจ้าได้รับเชิญเซียวเหยียนถูกกลั่นแกล้งอย่างจังโดยบรรดาผู้ใหญ่แห่งตระกูลโบราณแต่ทันใดนั้นหมังเทียนฉือโผล่มาอย่างเท่แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสุดเดือดว่าใครกล้าแตะต้องเขาแม้ที่นี่จะเป็นถิ่นของตระกูลเจ้าข้าก็จะเอาชีวิตมันตรงนี้แหละโอ้โหจังหวะนี้เหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายของตระกูลโบราณถึงกับเงียบกริบเพราะรู้แล้วว่าเด็กคนนี้เส้นสายใหญ่แน่นหลังจากนั้นเซียวเหยียนก็เพิ่งจะรู้ว่าหมังเทียนฉือไม่ได้เป็นแค่อาจารย์ใหญ่สายติดที่วันๆไม่เคยโผล่มาสอนแต่เขายังเป็นผู้อาวุโสแห่งเผ่าสายฟ้าหนึ่งในแปดตระกูลโบราณสุดเทพอีกด้วยหน้าที่หลักของเขาไม่ใช่ดูเด็กสอบกลางภาคแต่ต้องคอยจัดการศึกภายในของตระกูลที่ทะเลาะกันยิ่งกว่าละครหลังข่าวแถมยังต้องรบกับเผ่าวิญญาณอยู่ตลอดเวลาอีกส่วนสำนักเจียหนานน่าเหรอไม่ต้องห่วงมีซูเชียนผู้เฒ่ากับพี่น้องฝาแฝดแห่งสำนักคอยดูแลอยู่แล้วสภาพองค์กรดีระบบครบทีมบริหารแน่นแจกเงินเดือนตรงเวลาหมังเทียนฉือเลยขอสวมวิญญาณพนักงานสายเทาเข้าออฟฟิศปีละครั้งถ้าไม่โทรตามก็คิดว่าตายไปแล้ว